สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์ไมค์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ไมค์จะมารีวิวรถคันนี้นะ เป็น Civic เอฟ ซี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะ เป็นตัว อี แอล นะคะ ลูกค้าสีนะคะ เป็นสีดำรอบคันเลย รับประกันนะคะ คันนี้ไม่มีการชนหนักหรือว่าตัดต่อซากอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า ราคานะคะจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมภายในกันได้เลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะจะคุมโทนด้วยสีดำนะ เบาะเป็นสีเบจนะคะ จะตัดด้วยเออเป็นสีดำนะคะ แคปล่านะคะ พวงมาลัยนะ มัลติฟังชันนะคะ สามารถรับสายตรงนี้กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะเป็นเอ่อเป็นหน้าจอ Edition นะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ลูกค้า แอร์เย็นมากๆเลยคันนี้สวยมากเลยค่ะเลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรนะคะ ถือว่าเลขไมล์เนี่ยยังน้อยมากๆเลย เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ส่วนกุญแจนะ เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ เป็นปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ จะมีปุ่ม Push Start ตรงนี้นะ และส่วนเอ่อเป็นเบรกนะคะ เบรกตรงนี้นะคะ เป็นเบรกไฟฟ้าด้วย นี่นะคะ กดตรงนี้นะ เป็นเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วมันก็จะเปิดเลยนะคะ นี่ค่ะ ภาย ภาย เอ่อ ท้ายข้างหลังเนี่ย มันกว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้า กว้างมากเลยนะคันนี้ อืม อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชมโปรโมชั่นกันนะคะ ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นจากทาง Easy Car ของเรานะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะ จองจัดจบที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย ที่มาจับกับเราเป็นที่แรกนะคะ จะได้รับโปรไปเลยนะคะ ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาททุกคันเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจเนี่ยก็ฝากเบอร์โทรไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เซลล์มายจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ